เขาช่องลมจังหวัดนครนายกอัปเดตปี 2022 ครับ ที่นี่นะแหล่งโอโซนชั้นดีบอกเลยว่าสวยมาก ถ้ามาช่วงนี้คุณจะเห็นวิวแบบเหมือนหุบเขานะครับเขียวขจี พี่คนเรือเขาบอกว่าจริงๆมันมีต้นน้ำด้วยก็แปลกใจเหมือนกัน
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เหมือน สวัสดีครับทุกคนบอส Sneak Out หนีเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายกกันนะจริงๆเคยไปมาแล้วเมื่อประมาณ2 ปีก่อน แต่ว่าไปช่วงที่ฝนตกเยอะๆนะแล้วน้ำมันเยอะเราก็จะเห็นวิวอีกแบบหนึ่งแต่ว่าวันนี้เป็นช่วงที่เริ่มฤดูฝนนะครับน้ำมันยังน้อยอยู่ เราจะได้เห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งเป็นแบบทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยไปดูกันว่าเขาช่องลมปี 2022 อัปเดตเป็นยังไง วันนี้ผู้ร่วมทริปของเราน้องประวานครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่เป๊กอ่ะเดินทางไปกันเขื่อนขุนด่านปราการชนเพื่อไปเขาช่องลมจังหวัดนครนายกครับ ทุกคนก่อนที่จะเข้าไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะเราขอแวะร้านกาแฟก่อนเราเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งน่ารักมากเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับเป็นบ้านไม้อยู่ระหว่างทางเลยที่จะเข้าเขื่อนนะชื่อว่า Inner คือร้านนี้อบอุ่นมากเพราะว่าครอบครัวดูแลกันเองนะครับธุรกิจเหมือนแบบธุรกิจในครัวเรือนทำกันเองบริการกันเองแล้วก็มีที่นั่งด้านหลังที่แบบว่าอยู่กลางบึงเล็กๆนะครับดีมากๆทุกคนใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราขอแวะเติมพลังนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าเขื่อนกัน เมื่อกี้คุยกับพี่อีที่เป็นบาริสต้านะครับที่ดูแลทุกเมนูในเครื่องดื่มในร้านนี้นะฮะอยากได้เมนูไหนเดี๋ยวพี่อีจัดให้ตะกี้ก็เลยขอพี่อีครับอยากกินอเมริกาโน่ feel แบบใส่สิงห์เลมอนโซดาเข้าไปด้วยมันจะได้เป็นความสดชื่นอีกแบบหนึ่งนะพี่ก็บอกว่าเออลองเลยลองเลยน้องลองเลยพี่ทำช็อตมาให้แล้วนะเดี๋ยวเรามาทำเมนูนี้กันอเมริกาโน่สิงห์เลมอนโซดานะเรียบร้อยแล้วทุกคน อเมริกาโน่สิงห์เลมอนโซดาสามารถผสมกับกาแฟได้ด้วยนะกินเพิ่มความสดชื่นอีกแบบหนึ่ง ปกติจะกินอเมริกาโน่ยูสุแต่ใส่เลมอนโซดามันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะอ่ะไปเดินทางต่อเข้าเขื่อนขุนด่านปราการชลครับเพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาช่องลม ถึงแล้วนะครับทุกคนด้านหลังของผมเขื่อนขุนด่านปราการชลนะเห็นปะ นี่เห็นวิวสันเขื่อนด้านหลังตะกี้ขับรถขึ้นมานะครับก็จะผ่านบริเวณลานจอดรถก่อนต้องจอดรถก่อนนะครับแล้วก็ลงมาเข้าไปจองเรือนะตอนนี้ก็ได้เรือมาแล้วที่นี่เนี่ยสามารถเหมาเรือในการเดินทางได้นะครับลำละ 1,500 บาทนั่งได้8คนหรือมาคนเดียว2คนก็มีเรือให้แบบจอยทริปคนละ200 บาทสามารถมาจองได้ที่ซุ้มด้านหน้าเลยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่าตรงไหนนะครับสำหรับเรือ private นะจองได้แค่วันธรรมดานะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากๆต้องจอยทริปอย่างเดียวแล้วก็จุดลงเรือของเราครับด้านล่างตรงนู้นนะฮะเห็นไหมมันจะเป็นบันไดยาวๆลงไปนะฮะก็เดินลงไปตรงนั้นได้เลยจ่ายตังค์บนเรือนะครับ270กว่าขั้นสำหรับบันไดที่เดินลงไปไอเดินลงไม่เท่าไหร่มาดูตอนเดินขึ้นดีกว่าว่าเป็นยังไง <laughs> พร้อมแล้ว เราลงไปข้างล่างกันเล่าให้ทุกคนฟังก่อนคือตอนที่เรามาเมื่อประมาณ2ปีก่อนนะครับเป็นช่วงที่น้ำเยอะนะครับพฤศจิถึงธันวาก็น้ำเต็มเลยการที่จะเข้าไปที่เขาช่องลมเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นวิวแบบที่เราจะไปดูวันนี้นะเพราะว่าน้ำขึ้นเต็มๆส่วนตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะฮะปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยจนถึงต้นสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นฤดูฝนน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นเขาช่องลมเป็นแบบทุ่งหญ้าเขียวขจีมีลำธารไหลผ่านแล้วก็สุดข้างในเนี่ยจะมีน้ำตกนะฮะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่คือเสน่ห์ของสถานที่ท่องเที่ยวที่ช่วงฤดูกาลที่แตกต่างกันมันจะสวยเหมือนกันเดี๋ยวไปพิสูจน์กันว่าจริงแบบที่ผมพูดไหมตามมาฮะ
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an old good life.
เหนื่อยไหมครับ
And now
เหนื่อยไหมครับ
ขาสั่นเลยค่ะ
เราเป็นนักเดินทางอยู่แล้ว
เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เดี๋ยวดูว่าทางจะเป็นยังไง
I've waited so long for this to be over.
ทุกคนครับจุดแรกที่เราจะมานะฮะเป็นต้นน้ำนะวันนี้บอกก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไป2จุดจุดแรกคือต้นน้ำจุดที่2คือเขาช่องลมนะต้นน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนลำธารสายหลักนะครับที่เอาน้ำจากน้ำตกเหวนรกเนี่ยเข้ามาไว้ที่เขื่อนมันจะต้องออกเรือมาเลยเขาช่องลมมาก่อนนั่งมาประมาณ10นาทีเองนะครับก็ถึงแล้วต้นน้ำด้านหลังนี้นะฮะตอนนี้เรือหลายลำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นกันว่าวิวเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยไปที่เขาช่องลม สวยนะ ทำอะไรอยู่ครับ
หามุมถ่ายรูปให้พี่บอสครับ
<laughs> ตรงไหนคือไฮไลท์อ่ะ
ข้างในเขาบอกหลังหินก้อนใหญ่เนี้ยจะเป็นไฮไลท์พี่ แต่ว่ามุมนี้ก็สวยนะ เป็นแบบ spot หินใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำข้างหลังก็เป็นทิวเขาอะไรเงี้ย
นี่เอาจริงสวยมากเลยนะสีเขียวตัดสีฟ้าแล้วก็มีหมวกปลาวาฬสีเหลืองเด่นแบบเด่นมากนี่ทุกคนสารภาพนะจริงๆตอนที่หาข้อมูลมาเราไม่มีข้อมูลเลยเว้ยว่ามันมีจุดท่องเที่ยวที่เป็นต้นน้ำด้วยก่อนอันนี้ที่มา2ปีอ่ะก็ไม่รู้แค่ว่ามีแบบน้ำตกคลองคามงามงอนแล้วก็เขาช่องลมมาวันนี้เนี่ยพี่คนเรือเขาบอกว่าจริงๆมันมีต้นน้ำด้วยก็แปลกใจเหมือนกันตอนแรกเนี่ยคาดหวังว่าจะได้มาแค่เขาช่องลมเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงตั้งแต่เดือนแบบพฤษภาครับจนถึงต้นสิงหาเนี่ยเราจะสามารถเที่ยวได้ที่เดียวก็คือที่เขาช่องลมส่วนถ้าเป็นสิงหาเป็นต้นไปยาวไปถึงช่วงพฤศจิเป็นช่วงที่แบบฝนตกน้ำเยอะแล้วอันนั้นอาจจะสามารถเที่ยวน้ำตกได้3จุดเลยตามแบบที่2ปีที่แล้วเรามาถ้าใครอยากดูก็กดดูคลิปตรงนี้ edit ทำงาน <laughs> ตรงนี้โอ้โหสวยนะดูดิ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
โอ้เหมือนแต่ว่าอากาศเนี่ย
ไม่
ไม่นะ
ไม่เลย ไม่สักนิดเลย
ดู เหงื่อปลาวาฬดูเหงื่อพี่ตอนนี้ดิ อากาศร้อนๆแบบนี้เราเดี๋ยวต้องนั่งพักหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินหน่อย
ขอนำเสนอเลยครับ
ขอน้ำเลย
นี่
นี่อะไรสิงเลมอนโซดาขอกินหน่อยละกันนะเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับเราก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในถ่ายรูปกันอ่ะน้องเปิดก่อนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยตาม
สิงเลมอนโซดา ได้ครับ
มา
มาพี่
เนี่ย สดชื่นสดชื่นแบบนี้นะไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่มีวิตามินซีสูงเป็นผลดีต่อสุขภาพกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนพกไว้ร้อนเมื่อไหร่อยากได้พลังอยากได้ความสดชื่นอ่ะยกออกมาดื่มนะครับ
วิตามินซี ใช่ เติมพลัง ใช่
อ่ะไปเดินไปข้างในกัน
ไป
เราใช้เวลาอยู่ที่จุดแรกต้นน้ำประมาณ 40 นาทีนะครับ แล้วก็นั่งเรือออกมาตอนนี้ด้านหลังของผมคือเขาช่องลมนั่งมาอีก 5 นาทีเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวไปเดินดูกันว่าข้างในเขาช่องลมวิวเป็นไง 4:30 แดดเริ่มลงแล้ว ใครจะมาเที่ยวที่นี่นะก็เตรียมพวกอุปกรณ์กันแดดไว้นึงจะใส่หมวกก็ได้หรือจะใส่เสื้อแขนยาวก็ได้นะเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนรองเท้าแล้วกันก็เตรียมมาดีๆเพราะว่าพื้นมันจะเป็นลักษณะนี้เป็นแบบดินเหนียวๆหน่อยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฝนตกอยู่ตลอดเวลานะ
มีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแนะนำว่าต้องเอามา
อะไรครับ
สิงเลมอนโซดา
เดินเข้ามานิดเดียวนะทุกคนเราจะเจอลำธารเหมือนเป็นสายหลักของเขาช่องลมจำได้ว่า2 ปีก่อนที่มาเนี่ยน้ำมันขึ้นสูงมากใช่ปะวาน
ใช่พี่ใช่
ขึ้นสูงขนาดแบบไปถึงโคนต้นไม้บนนั้นเลยนะแล้วดูน้ำตอนนี้ดิ น้ำน้อยนะครับรอฤดูฝนอีกทีหนึ่งเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ใช่สวยคนละแบบทุกคนลงไปดูข้างล่างกันจริงๆถ่ายรูปตรงไหนก็สวยหมดเลยนะในวันที่ฟ้าดีก็คือสวยซึ่งตอนนี้ช่วงเวลาประมาณเกือบ5
สวยคนละแบบ
โมงครับแดดมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วมันจะทำให้เราเที่ยวสบายหน่อยนะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วกันถ้าใครอยากมาช่วงที่ไม่ร้อนมากนะฮะลองมาช่วงเวลานี้ดู
อากาศเย็นเหมือนสวิต
สวิตอีกแล้ว
ใช่เหมือนเลย
แล้วดูเหงื่อ น้ำพี่ขอบคุณมากเลยครับดื่มครับผมครับผมขอบคุณครับผมเอาคุณพี่มีอันไหมฮะให้คุณพี่ด้วย ช่วงน้ำลงเนี่ยเราก็จะเห็นโขดหินนะบริเวณลำธารเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยก็มีความสวยไม่เหมือนกัน นะครับสามารถเดินเข้าไปได้ประมาณโลกว่าเนี่ยเราจะเจอน้ำตกอยู่ด้านในแต่เราขอคิดก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะทางก็เป็นอย่างนี้ทุกคน
เละเละ
เละนะ มีทั้งเละมีทั้งไม่เละนะค่อยๆเดินกันไปพอเข้าไปข้างในเนี่ยคนเริ่มเดินน้อยละ
จับคอมถัก
คนเริ่มน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากเดินมันเดินยากนิดนึงถามเขาว่าเดินเข้าไปข้างในเป็นยังไงแล้วเราควรไปไหมข้างในเป็นไงครับผม
สวยมากครับ
สวยมากเหรอเป็นยังไงเป็นแบบนี้ปะ
หนักกว่านี้พี่
แล้วเห็นวิวแบบนี้ป่ะครับ
วิวจะดีกว่านี้สวยกว่านี้ครับ
ดีกว่านี้เหรอ
แต่ว่าเดินลำบากนะ
แต่เดินลำบากหน่อยพี่เดินเข้าไปกี่นาทีครับถึงจะสวยอ่ะ
น่าจะ
20 นาทีเหรอ
ขอบคุณครับ
เอาไงไม่เอา เอาโดรนบินเข้าไป
ไม่น่าทันผมว่า
ไว้รอบหน้าแก้ตัวเอาโดรนบินเข้าไปแทนแล้วกันนะ
เราไว้อัปเดตปี 2023
ไว้อัปเดตปีหน้าแล้วกันนะขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เราพาไปไม่ถึงปลายทางมันจะมืดแล้วเดี๋ยวออกไม่ได้ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงพอดีเขาให้ขึ้นฝั่งเนี่ยตอน6 โมงเพราะว่า
มันเป็นสถานที่ราชการเขาจะปิด6 โมงนะครับ
ใช่ก็ดังนั้นเที่ยวก็ดูเวลาด้วยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีภารกิจประมาณ200 กว่าขั้นที่เราต้องเดินขึ้นไปต่อ กลับไปที่รถกันแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันครับข้างบนนั้นมันช่างสูงได้ยิน ไหมคุณ เดินในเขาช่องลมเนี่ยไม่พอนะฮะ ต้องมาเก็บแรงสำหรับเดินขึ้นบันไดด้วย200 กว่าขั้น ก็ถือเป็นร้านเด็ด ถ้ามานครนายกก็ลองแวะมาดูได้ใครชอบอาหารป่าๆรสชาติจัดๆหน่อย แล้วก็อยู่ใกล้ๆเขื่อนนะฮะเป็นอีกร้านที่สามารถแวะมาทานได้กับครัวลุงตั้ง
ใช่ครับเพิ่งเดินขึ้นมาจากเขื่อนมันเหนื่อยมากินอันเนี้ยรู้สึกแบบตื่นเลยอะพี่
รู้สึกตื่น
ใช่ต้มยำก็ดี
ผัดฉ่าก็ดีหมูกรอบก็ดี
แต่มีของดีกว่านั้น
อะไรอ่ะ สิงห์เลมอนโซดา
นี่ ใช่
ถ้าเหนื่อยๆอยากได้ความสดชื่นก็อย่าลืมพกสิงห์เลมอนโซดาไปเที่ยวกับคุณด้วยนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาล
ใช่
ไม่มีแคลอรี่ วิตามินซีสูง
สูง
ทานได้ไม่อ้วนนะเพราะใช้ชูโครสนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของเลมอนแท้ด้วย
ใช่
เป็น item ที่สายเที่ยวอย่างเราเนี่ยเวลาเที่ยวเหนื่อยๆต้องพกติดตัวไว้เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะครับสำหรับสิงห์เลมอนโซดาก็ต้องขอบคุณสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้
ใช่
แล้วก็ถ้าใครอยากมาที่เขาช่องลมมาเที่ยวแบบพวกเรานะก็ตามมาได้จริงๆเนี่ยแต่ละฤดูก็มีความสวยที่แตกต่างกันไปของเรามาก็จะเห็นเป็น
สวยไม่เหมือนกัน ใช่ครับ
feel แบบทุ่งหญ้าเห็นลำธารเห็นโขดหินถ่ายรูปสวยมากๆว่าถ้าใครอยากมาช่วงแบบน้ำตกสวยๆก็มาช่วงสิงหาเป็นต้นไปยาวได้ถึงตุลา
ใช่ครับหลังสิงหาช่วงหลังฝน
ใช่ฝนตกเยอะน้ำขึ้นนะฮะอันนั้นก็จะเที่ยวน้ำตกได้ 3 จุดเลยไม่ว่าเป็นน้ำตกคลองคามตกงามงอน แล้วก็เขาช่องลมมี 3น้ำตก
เขาช่องลม ใช่
ถ้าใครอยากหาที่ท่องเที่ยวธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพนครนายกก็เป็นอีกจังหวัดที่น่าสนใจ มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็เขาช่องลมเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นไฮไลท์แล้วก็คนนิยมมาก็ตามมาได้นะครับสำหรับ One Day Trip ที่เขาช่องลม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมและน้องๆในทีมเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ใช่ครับ
รอติดตามกัน เจอกันใหม่ ตอนนี้ขอกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขับกลับกรุงเทพนะครับ บ๊ายบาย
บายบายครับ